ครับ สวัสดีครับเคคัลเลอร์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ กับการรีวิวชุดสีที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของเขาสไตล์เขาเรียกเขาเรียกตัวเจ้าของเขาเรียกเองตัวเองว่าเด็กวัดครับ แต่ผมว่าคงดูแล้วจากชุดสีไม่ใช่เด็กวัดหรอกครับ ไม่ธรรมดาแน่นอนกับเจ้าของรถชุดสีชุดนี้นะครับอ่าด้วยความอลังการด้วยกับ การ paint สีของท้าวเวสสุวรรณครับ ลงไปใน body ชุดสี กับการผสมผสานระหว่างลาย graphic design เข้าไป ก็จะบ่งบอกตัวตนของเขาแหละครับ เขาชอบลักษณะนี้ เจ้าของก็คือเจ้าของรถระยะค่ำครับ มันก็คือนี่ตามสไตล์เขาอ่ะขั้นหนึ่งเรามาดูก่อนเลยแล้วกันครับ นี่ครับ กับรูปท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้านหน้าอ่าฮะประมาณนี้ กับ body แต่งเคคัลเลอร์นะครับ ตัวนี้ คันนี้จะเป็นคันแรกนะครับ ที่ใส่ body แต่ง ตัวซิ่งงานเคคัลเลอร์ที่เป็นท้ายเป็ดนะครับ อ่าดูทีละชิ้นนะครับ ทีนี้มาดูที่ถังครับ ถังน้ำมันนะครับเนี่ยฮะ มาดูครับ มันจะมีตัวโลโก้ต้นสืออะไรของเขา นี่มาพิจารณาให้เรียบร้อยครับ กับลายฮะ ลึก จัดให้สามมิติครับ ถังปีเนียมทางร้านครับ แล้วก็อันนี้นะครับ คือท้ายเป็ดนะครับ ที่ใส่กับหน้ากากตัวนี้ตัวแรก เดี๋ยวผมขึ้นกับรถ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูอีกทีหนึ่งอย่าเพิ่ง ดูและตัดสินใจคันนี้ผมประกอบขึ้นที่ร้านนี่นะครับ รายละเอียด นะ รายละเอียดครับ มีครบหมด body ท้ายเป็ดใส่ยังไงครับนี่ผมเข้ากับโครงนี่ระยะบนนี่ครับ ยิงน็อตได้เลย อ่าโชว์โชว์โชว์อะไรกันไปก็ว่ากันไป เนี่ยครับ อ่า เดี๋ยวอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูชมกับการขึ้นรถนะครับ อีกทีหนึ่งแล้วกัน แต่นี่ผมให้ดูรายละเอียด ใครอยากทำแบบไหน ใครมีเอกลักษณ์ของตัวเองยังไง ใครอยากได้สไตล์ไหน ทักมาหาผมครับเคคัลเลอร์ครับ